ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ Du må bare bruke skjønn นะคะ ตัวนี้นะคะมันแปลได้ว่า vurdering นั่นเอง หรือว่า sunn fornuft นั่นเองนะคะ หรือไม่ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนั่นก็คือ common sense นั่นเอง สามัญสำนึกพื้นฐานนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ทุกคนจะได้เข้าใจนะคะ อย่างเช่น ในกรณีที่ศาลตัดสินคดีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวศาลเองเนี่ยเขาต้องตัดสินอยู่บนพื้นฐานตัวบทของกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่อย่างในบางเคส บางกรณี บางคดีเนี่ยเขาก็อาจจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้ค่ะ sunn fornuft หรือว่า skjønn ตัวนี้เนี่ยเข้ามานะคะ จะช่วยในการตัดสินคดีว่าถ้าตัดสินไปแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ หรือไม่ก็ยกตัวอย่างก็ได้ อย่างเช่นในกรณีของคนที่แบบว่า เสกเงินยื่นเรื่องไปเพื่อที่ขอความช่วยเหลือจาก NAV หรือว่าตัวเงินอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ NAV เองเขาก็มีตัวบท ตัวกฎอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าต้องเข้าข่ายเงื่อนไขนี้นี้เพื่อที่จะได้เงินตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ในบางกรณีนอกจากจะใช้ตัวกฎอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ บางทีมันจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้แหละค่ะ sunn fornuft หรือว่า skjønn เข้ามาช่วยในการพิจารณาในเรื่องนั้นๆด้วยว่าเออถ้าเราให้เงินเขาไปแล้วในชีวิตเขาก็อาจจะดีขึ้นเขาก็จะได้มีส่วนเขาก็จะได้ มีแรงในการทำงานนะแล้วก็พอทำงานได้ก็ต้องเสียภาษีเงินภาษีไปไหนเงินภาษีก็เข้ารัฐบาลรัฐบาลเอามาทำอะไรก็พัฒนาประเทศต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในบางกรณีเนี่ยนอกจากว่า จะใช้แต่ตัวบทกฎหมายในการพิจารณาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็ต้องใช้เนี่ยค่ะอย่างที่บอก common sense หรือว่าสามัญสำนึกพื้นฐานในการที่จะเข้ามาช่วยในการประกอบการไปประกอบ <laughs> ในการพิจารณาคดีหรือว่าพิจารณาในเรื่องอะไรต่างๆ อย่างที่ยกตัวอย่างมานะคะ อธิบายมาถึงตรงนี้พอจะเข้าใจไหมคะในใครเข้าใจกด 99 ให้หน่อยค่ะ